นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้านสมพงษ์เมื่อวันที่จะรายงานห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับเดี๋ยวลงพร้อมขออนุญาตต่อไปหาสมพงษ์อุมวันสักหน่อยครับ ว่าเป็นอย่างไรครับมีความเคลื่อนไหวอะไรในเรื่องของครูบาอาจารย์ฟังได้ในรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์แต่กำลังมาแล้วครับรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพ่อ
ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฮะก็ใกล้ที่จะ ครบวันที่จะเกษียณอายุราชการละอีกเจ็ดวันนะครับนับถอยหลังแล้วนะครับเมื่อวานนี้ท่านดรเจริญพรคำจารย์ก็ได้จัดเต็มในเรื่องของการแสดงความยินดีกับผอ.เขตป้ายแดงทุกท่านนะครับและก็ยินดีกับผอ.เขตผอ.เขตที่ได้ย้ายนะครับอ่าก็ยินดีกับทางท่าน ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมครับท่านศักดาชัยภัยก็ได้ย้ายกลับไปใกล้บ้านนะครับไปเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาขอนแก่นและขณะเดียวกันท่านดรพิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์นะครับก็ได้ย้ายกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเองที่สพมนครพนมนะครับชาวมัธยมศึกษาขอต้อนรับท่านดรพิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ด้วยความยินดียิ่งแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองนะครับมาฟังข่าวส่วนกลางหน่อยกันแล้วกันนะครับในเรื่องของบอร์ดคุรุสภานะครับก็ได้มีการเลือก เลขาธิการคนใหม่นะครับเพื่อทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการคุรุสภาว่าที่ประชุมนะครับได้มีการพิจารณาวาระลับนะครับเรื่องการสรรหาเลขาธิการคุรุสภาซึ่งคณะกรรมการสรรหาก็ได้เลือก คัดเลือกผู้ที่เข้ารับการสมัครรับการสรรหาจนเหลือสามคนโดยที่ประชุมนะครับก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับเลือกผู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมลวรรณ วีระธรรมโมนะครับคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับดำรงตำแหน่งเลขาธิการคุรุสภาคนใหม่นะครับโดยจะเริ่มทำสัญญาจ้างในวันที่สามตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับข่าวจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านผอ.วิชาจันดาประดิษฐ์นะครับส่งข่าวมาบอกว่าสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือสสสสอนะครับขยายการรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษก็คืออายุไม่เกินเจ็ดสิบปีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอาสมาชิกสหกรณ์ท่านใดมีที่มีความสนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปดูว่าคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครได้อายุไม่เกินเจ็ดสิบปีจะสมัครได้หรือไม่อย่างไรก็ดูได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับขอบคุณท่านประกรณ์มณีประกรณ์นะครับทีมงาน ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดนะครับ ทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสน นะครับเมื่อวานนี้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับสรุปว่าในเดือน เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีสมาชิกพสนเสียชีวิตทั้งหมด สิบหก รายนะครับสมาชิกมีหน้าที่จะต้องส่งเงินสงเคราะห์ศพนะครับศพละ ยี่สิบห้า บาทก็เดือนนี้เป็นคนคนละ สี่ร้อย บาทนะครับซึ่งหลายท่านก็บอกว่าทำไมเยอะจังปีนี้เนื่องจากว่ามีการเสียชีวิตมากขึ้นและก็มาพร้อมๆกันนะครับคณะกรรมการก็เลยพิจารณาให้เดือนนี้นะครับมากหน่อยนะครับก็คือ สิบหก ราย สมาชิกที่ถึงแก่กรรมนะครับญาติก็จะได้รับเงินค่าจัดการศพและเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด บาทนะครับจากจำนวนสมาชิกของสมาคมพสนตอนนี้นะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายนะครับทางท่านดรวิทยาอินาลานายกสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยนะครับก็บอกว่าชัดเจนแล้วก็จะมีการจัดงานตุ้มโฮมบุตรปิยะหนึ่งร้อยสิบสามปีนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยงานนี้ก็จะมีการจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนสำหรับการตุ้มโฮมบุตรปิยะทั้งนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ โต๊ะนะครับโดยจำหน่ายโต๊ะจีนโต๊ะละ สามพันสองร้อย บาทก็สามารถติดต่อได้ที่คุณครูท่านรองจันจิลาแก่นจันทร์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ รายงานห้านาทีสลับเพื่อนครูนะครับ เช้านี้เรียบร้อย เช้าวันศุกร์สัปดาห์ที่ยี่สิบสามแล้ว <coughs> นะครับสำหรับที่ผู้ที่จะเดินทางสู่เส้นทางที่สายหกสิบเอ็ดก็เตรียมความพร้อมก็แล้วกันนะครับ ครับวันนี้ก็ปฏิทินโหราศาสตร์ <coughs> วันศุกร์ที่ยี่สิบสามกันยายนตรงกับวันศุกร์แรมสิบสามค่ำเดือนสิบปีขานจศหนึ่งสามแปดสี่คศสองศูนย์สองสอง วันนี้ดาวจันทร์ วันนี้ตำราบอกว่าประกอบการมงคลได้ดีนะครับดาวจันทร์เกาะทริโทฤกษ์และโคจรเข้าเกาะมหัทธโนฤกษ์เวลา ห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีคืนวันนี้นะครับวันนี้ห้ามตั้งศาลพระภูมิสามารถนำยวดยานใหม่ออกจากอู่ได้ แต่ควรปรึกษาโหราจารย์ผู้ชำนาญเป็นผู้ตัดฤกษ์ให้จะเป็นการดีที่สุดและสีที่เป็นมงคล วันนี้ก็คือสีเงินสีขาวและสีฟ้า <coughs> ขออภัยนะครับสีที่ไม่เป็นมงคลก็คือสีเทา <coughs> แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นสีที่เป็นมงคลในวันกับเจ้าการด้วย เช่นเกิดวันอังคารสีที่ไม่เป็นมงคลวันเกิดคือสีขาวสีเงินถึงแม้จะเป็นสีมงคลของวันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับส่วนเลขทะเบียนรถควรใช้เป็นเลขสุภเคราะห์ ก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้าส่วนเลขบาปเคราะห์สามแปดเจ็ดศูนย์ควรเลี่ยงใช้เถิดครับนะครับข้อคิดวันนี้ก็บอกว่า อย่า รักทำ กว่าเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวัน อ้าวเป็นข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ และนอกจากนั้นแล้วเจริญพรคำจารย์วันนี้ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ทุกเช้าอยู่แล้วนะครับเป็นข้อคิดสะกิดใจ ความกลัวจะยิ่งใหญ่มากขึ้นจากความคิดของคุณเอง Fear will grow bigger in your one's mind นะครับ ข่าวสารบริการนะครับเมื่อวานนี้ก็ก็มีการแสดงมุทิตาจิตนะครับกับเพื่อนรักอีกคนหนึ่งนะครับใส่กางเกงขาสั้นนะครับเรียนกันมาตั้งแต่ ชั้นมัธยมศึกษานะครับก็คือคมจิตคำป้องหรือว่าตุ้ยตุ้ยนะครับสมัยอยู่มัธยมปิยะตอนต้นเนี่ยโอ้ยพากันลุย <laughs> หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกมกีฬานะตุ้ยเนาะ ตุ๋ยตุ๋ยอยู่บันดงบันดงอำเภอท่าอุเทนนะครับพาเจริญพรคำจารย์ไปเตะตะกร้อนะครับพวกเราก็ไปจากชนบทเนาะไปเข้าไปในเมืองก็ต้องหาวิธีการหลากหลายเนาะ จากนั้นก็ไปร่วมงานนะครับไปร่วมงานท่านผอประหยัดตีเฟื้อยที่ทางบ้านแคนะครับศรีสงครามนะครับเมื่อวานก็มีแขกหลายผู้หลายคนเนาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนคุณพี่เขียวพี่ชัยวันวงศ์คุณพี่มีชัย คุณพี่เดชาคุณพี่วิชิตคำมันอักคุณพี่มนัสอำไพพันธ์โอ้ย นะครับหลายท่านเกษียณไปแล้วหลายปีก็สุขภาพแข็งแรงเนาะเอาเป็น ร่มโพร่มไทรของลูกหลานนะครับทราบท่านจากท่านนายกเขียว นะครับประธานชมรมครูนอกราชการบอกว่าก็จะมีพิธีรับน้อง <laughs> รับน้องใหม่นะครับที่จะเข้าเป็นสมาชิกของชมรมนะฮะหกสิบปุ๊บก็เข้าสมาชิกโดยทันทีเนาะคุณพี่เขียวเนาะเอายินดียินดีนะครับมีกลุ่มมีก้อนในการ ทำประโยชน์ให้กับสังคมก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับนะท่านประหยัดเนาะก็ไปละเด้อท่านประหยัดเด้อเมื่อวานนี้นะครับได้ออกมาก่อนเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่าง <laughs> วันนี้วันนี้บิ๊กหลองบิ๊กหลอง <coughs> วันนี้บิ๊กหลองบอกว่าพร้อมนะครับสำหรับการจัดงาน มุทิตาจิตให้ว่าที่พันตรีเดชาคันทักนะครับที่โรงเรียนบ้านนาจารนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปใช่ไหมท่านเอาท่านประธานเน่งว่ายังไงท่านประธานเน่ง นะครับมีการประชุมด้วยไหมหรือไม่มีเพราะว่าผอ.รจนาบอกว่ามีภารกิจนะก็ขอเลื่อนเป็นวันใหม่ก็แล้วกันนะท่านเน่งเนาะ Workpoint Today นะครับ Workpoint Today วันนี้ วันนี้ในอดีตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยาปีพุทธศักราชกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีที่ผ่านมานะครับมีการค้นพบดาวเนปจูนโอ้ เปิดรอบใหม่พรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับคนละครึ่งเฟสห้า สามจุดศูนย์เก้า ล้านสิทธินะครับสิทธิสิทธิสิทธิ นะครับโฆษกรัฐบาลรัสเซียชี้แจงประเด็นคนหนีออกนอกประเทศสื่อรายงานกันเกินจริงไปเองสื่อก็คือสื่อเนาะ คุกรวมสิบหกเดือนไม่รอลงอาญาณฤทธิ์ทองทิราชอดีตสสเพื่อไทย คดีเสียบบัตรแทนกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Quick Commerce น่าสนใจขนาดไหนทำไม Grab ถึงลุยปั้น สุริยะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมบินพรุ่งนี้ยี่สิบสามกันยายนเจรจาคิงเกต ยืนยันคณะรัฐมนตรีไม่ได้เพิ่มงบสู้คดี อนุทิน ไม่กังวลร่างพระราชบัญญัติกัญชาถูกค้าน อาจไม่ผ่านสภาสมัยหน้าย้ำใช้ประกาศกระทรวงศึกษาธิการแทนได้เอาประกาศก็ว่ากันไป เรื่องใกล้เลือกตั้งการเมืองใกล้นอนนะครับ Workpoint Today เขาเปิดไทม์ไลน์เลือกตั้งใหญ่เจ็ดพฤษภาคมปีหกหกกรณีสภาอยู่ครบเทอมนะถ้าครบเทอมก็เลือกเจ็ดพฤษภาปีหกหกโอ้นะซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว มาเลเซียขึ้นแท่นประเทศรายได้สูงอย่างไม่เป็นทางการ สี่จุดเก้า แสนล้านบาทต่อปีอันดับหนึ่งเลยเนาะโอ้ นะอันดับหนึ่งเลยมาเลเซียมาเลเซียมาแล้วก็มี สิงคโปร์นะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับส่วนประเทศรายได้ปานกลางก็มีประเทศไทยนะครับ ประเทศอินโดนีเซียประเทศ เมียน เวียดนามประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศอินเดียนะครับอันนี้จากการจัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับได้เปิดเผย รายได้ของประชากรโลกคุณภาพอากาศรัศมียี่สิบกรุง กิโลเมตรรอบโรงงานสารเคมีรั่วนครปฐมไม่พบสารอันตรายในบรรยากาศ ภูมิใจไทยยันลงพื้นที่บ่อยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับขอกกตวางกรอบเพื่อความชัดเจนนะครับหลายฝ่ายก็เรียกร้องเหมือนกันนะกติกาอะไรต่างๆก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งเนี่ยให้มันชัดเจนว่าอย่างนั้นให้มันชัดเจนน้อย <laughs> เพราะว่าผู้ปฏิบัติก็จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง จับตาประชุมสบคใหญ่พรุ่งนี้นะครับชงยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินยุบสบคมีผลทันทีหนึ่ง ตุลาคม นะครับค่าเงินบาทของเราทำไมมันโอ้โหอ่อนแรงเลยนะนี่ตอนนี้ค่าเงินบาทแตะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้าห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับผลจากการขึ้นดอกเบี้ยของประเทศสหรัฐอเมริกาโอ้ยมันมีผลกระทบไปหมดเลยเนาะ เปิดใจเดียวธัญญาซบประชาธิปัตย์มิตรภาพกับประวิตรอย่างเช่นเดิม เกาหลีเหนือโต้สหรัฐหุบปากหยุดกล่าวหาขายอาวุธให้รัสเซีย จวกหวังทำลายภาพลักษณ์เปียงยางนี่ไม่เคยเกรงกลัวนะ ถึงแม้จะเป็นอะไร เป็นประเทศ อ่าเป็นประเทศกลิกจิก <laughs> ประเทศน้อยนะครับแต่ว่าเกาหลีเหนือนี่เขาไม่ได้สนใจนะ นะครับในเรื่องบทบาทของสหรัฐอเมริกาหรือหรือว่าประเทศไหนก็แล้วแต่นะใช่ไหมไม่สนไม่สน <laughs> ไม่สนใจอยู่แล้วว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นยังไงนี่เปิดปฏิบัติการเฟสอ่าแพทเฟสลุยค้นห้าสิบสองจุดทั่วประเทศโอ้โห ไอ วี แอล ชี้แจงสารเคมีรั่วนครปฐมไม่กระทบแหล่งน้ำ ประวิตรห่วงประชาชนสารเคมีรั่วกำชับฝ่ายเกี่ยวข้องดูแลสถานการณ์ มาที่ The Standard นะครับ The Standard The Standard วันนี้นะครับมีข่าวสาร บอกว่าคุณสมบัติอะไรที่ทำให้คนอินเดียถูกยกเป็นผู้นำบริษัทระดับโลกได้มากกว่าชาติอื่น นะครับอินเดียนะอินเดียประเทศที่ก็มาแรงเหมือนกันในเรื่องเศรษฐกิจ เป็นไงครับเมื่อวานในฟุตบอลนะโอ้ยนะครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเราพ่ายจุดโทษมาเลเซีย หนึ่งหนึ่ง นะครับหลังจากที่เราเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้ลูกโทษ สามห้า นะครับชวดเข้าชิง นะครับชนาทิพย์ก็เล่นได้แป๊บเดียวก็ออกนะครับบาดเจ็บโอ้ยเนาะ นะครับต้องมีการพัฒนากันเยอะนะครับ นักฟุตบอลเรามีแต่ตัวท็อปท็อปนะแต่ว่าอายุก็เยอะเฟเดอเรอร์จับคู่นาดาลงแข่งขันแมตช์สุดท้ายในอาชีพประเภทคู่ ศึกเลเวอร์คัพเช้ามืดเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ดี เอ็น เอ รวมไทยสร้างชาติคือนักสู้เอกนัฏเผยการจับภารกิจป้องชาติขยับสู่พรรคการเมืองเจอกันใหม่ นะครับช่อง เจ็ด เอช ดี ออนไลน์นะครับช่อง เจ็ด เอช ดี ออนไลน์ นะครับวันนี้ บอกว่าพลังใจจาก เจ็ด เอช ดี ออนไลน์นะครับความหวังเหมือนแบตสำรองในวันที่เรามอง ไม่เห็นทางเอาว่าอย่างนั้นนะครับ วัดดวงดีนะครับบิ๊กป้อมถกสบคยกเลิกพระราชบัญญัติฉุกเฉินนะครับปักหมุดข่าวร้อนช่อง เจ็ด เอช ดี ออนไลน์วันนี้บอกว่ากรุงเทพมหานครเตรียมรับมือฝนตกหนัก ถึงหนักมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จับตาสบควันนี้อาจเป็นนัดสุดท้ายให้ไวให้ไว ลดลงทะเบียน กดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าอีก สามจุดเก้า ล้านเซตนะได้แล้ววันนี้ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป นะครับอันนี้คือช่อง เจ็ด เอช ดี News นะครับครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็คงจะต่อเติมต่อยอดนะครับนะเพื่อนครูทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ของเจริญพรคำจารย์นะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณพี่สมยศนะครับ คุณพี่สมยศนะครับ จากทางอากาศอำนวยก็บอกว่ามิตรดีมีกว่ามีค่ากว่าทรัพย์อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตรวันนี้วันดีวันศุกร์นะครับก็ขอให้มั่งมีสุขรุ่งเรืองร่ำรวยสิ้นทุกโรคสิ้นทุกไร้โศกโรคไร้โรคปลอดภัยโชคดีตลอดไป นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ